เก้า มม กับ สิบเอ็ด มม ต่างกันยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ กระสุนทั้งสองชนิดนะครับ ว่ามันแตกต่างกันที่อะไร อย่างแรกด้านขวามือของผมนี่คือขนาด เก้า มม นะครับ อ่า นี่ครับ เก้า มม หน้าตาของ เก้า มม จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ เก้า มม นะครับ ลูกเล็กนะครับ แต่คม ส่วนด้านซ้ายของผม คือขนาด จุดสี่ห้า หรือ สิบเอ็ด มม นะครับ ลองเปรียบเทียบขนาด อันนี้คือนิ้วก้อยผมนะ คุณลองดูนะครับ นิ้วก้อย อาจจะมันจะเห็นไม่ชัด อ่านะครับ แยกมา นี่คือ อันนี้คือ จุดสี่ห้า หรือ สิบเอ็ด มม คุณลองดู นิ้วก้อย มันเท่ากับนิ้วก้อยนะครับ ลูกมันใหญ่มากนะครับ ส่วนด้านขวามือขนาด เก้า มม เราจะมาดูนะครับว่ามันต่างกันยังไง อย่างแรกเลย ขนาด ชัดเจนเลยครับ นี่แหละครับ ความต่างศักย์และก็ขนาด เห็นไหมฮะ มิติที่ต่างกัน นี่คือกระสุน เก้า มม และขนาด จุดสี่ห้า หรือ สิบเอ็ด มม นะครับ